อีกหนึ่งเรื่องที่ผู้จัดนำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ค่ะภราดรยืนยันรัฐบาลยังคงดูแลแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่อเนื่องแต่ต้องหยุดโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จากข้อจำกัดกฎหมายการเลือกตั้งนายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าแม้จะยุบสภาแล้วแต่รัฐบาลยังคงรักษาการอยู่จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่และยังคงทำหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆต่อไปได้แต่โครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะต้องหยุดไว้ก่อนเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องของตัวกฎหมายเลือกตั้งที่ไม่สามารถกระทำได้แต่ก่อนหน้านี้ได้พยายามดำเนินการและประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าจะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าไม่มีพรรคการเมืองใดจริงใจเท่ากับพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้อภิปรายตั้งแต่วาระที่ 1 แล้วว่าจะเดินหน้าแก้ไขให้ประสบความสำเร็จให้ได้พร้อมกับพยายามปลดชนวนต่างๆหลายเรื่องยอมถอยในชั้นกรรมาธิการและในการลงมติมาตรา 256/8 เป็นการแข่งขันระหว่างกรรมาธิการเสียงข้างมากกับการแปรยติของสวซึ่งสวระบุชัดเจนว่าหากแพ้การลงมติวาระ 2 วาระ 3 สวจะไม่ลงมติให้ดังนั้นในวาระ 3 หากไม่ได้เสียงสวถึง 67 เสียงการแก้ไขก็ต้องสิ้นสุดลงทำให้พรรคภูมิใจไทยต้องตัดสินใจสนับสนุนให้มีสวในการเห็นชอบรัฐธรรมนูญเช่นเดิมเพื่อให้รัฐธรรมนูญสำเร็จและเดินหน้าต่อไปค่ะ